ถ้าใครมีปัญหาเรื่องหงายท้องเครื่องตัดหญ้าแล้วทำให้เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยแบกมาหาช่างอะเลยครับ เดี๋ยวช่างอะทำให้ฟรีครับ วิธีการลับคมใบมีดตัดหญ้า มีหลายๆคนบอกว่าสาเหตุที่ไม่ลับคมใบมีดตัดหญ้าทางด้านใต้เนี่ยเพราะว่ามันลับยากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ช่างอะจะทำให้ดูครับว่าวิธีการลับคมทางด้านใต้เนี่ยทำยังไง เครื่องตัดหญ้าบางรุ่นนะครับแฮนด์ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแฮนด์แบบเอวสามารถที่จะสวิงได้นะครับ เราใช้วิธีหงายแฮนด์ขึ้นมาเลยนะครับ ให้ใบตัดหญ้าอยู่ทางด้านบน แต่ถ้าเป็นเครื่องที่แฮนด์ล็อกแบบนี้นะครับเนี่ยเวลาที่เราจะปรับแฮนด์เนี่ยมันปรับยากถูกไหมครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะทุกคนตะแคงแบบนี้ครับ ตะแคงแล้วก็ รับทางด้านข้างแบบนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะที่เป็นคาบูแบบยางแยกหรือคาบูแบบผ้าปั๊มนะครับ ทุกคนหงายท้องได้เลยครับ แต่ถ้าใครกลัวว่าหงายท้องแล้วน้ำมันเครื่องจะหกหรือว่าน้ำมันเบนซินจะรั่วนะครับ ทุกคนดูนี่นะ เดี๋ยวฉันอาจจะหงายกลับนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการรั่วเลยที่ถังน้ำมันนะครับเนี่ยเขาจะมีลิ้นกันกลับอยู่นะครับ ลิ้นกันกลับตัวนี้เนี่ยเขาจะให้อากาศเข้าทางเดียวนะครับก็คือน้ำมันจะไม่สามารถออกมาได้นะครับ แต่อากาศจะสามารถไหลเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ ที่ถังน้ำมันนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมเขาจะมียางจุกถังน้ำมันอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันเบนซินจะรั่วออกมานะครับ ถ้ามีน้ำมันเบนซินรั่วออกมาได้เนี่ยแสดงว่ายางจุกถังตัวนี้เริ่มเสื่อมนะครับ หรือไม่ก็ลิ้นกันกลับที่ฝาถังเนี่ยเริ่มเสื่อมนะครับ เราก็เปลี่ยนไปตามสภาพนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องกลัวไหลออกมานะครับ เพราะว่าที่ฝาปิดน้ำมันเครื่องเนี่ยเขามียางอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยน้ำมันเครื่องไม่สามารถไหลออกมาได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีระบบลิ้น กันน้ำมันเครื่องรั่วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำมันเครื่องท่วมวาล์วครับ ยังไงก็ไม่ท่วมครับ เพราะว่าเวลาที่เราพลิกเครื่องกลับมาเนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะกลับลงไปสู่ด้านล่างปกตินะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องหงายท้องเครื่องตัดหญ้าแล้วทำให้เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยแบกมาหาช่างอะเลยครับ เดี๋ยวช่างอะทำให้ฟรีครับ